ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ครัวหลองข้าวนะคะ ก็คือวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ <laughs> เราก็ยังไม่จบสิ้น
เออช่างมันเถอะ
เราก็อยากกลับมากินอาหารเหนือกันอีก <laughs> ครั้งหนึ่งหลังจากที่เราก็ไปกินอะไรก็ไม่รู้มาหลายอย่างมาก
ใช่แล้ววันนี้เราก็สั่งกันแบบว่าโคตรหิวอ่ะ
เออ ก็คือสั่งมาทั้งหมด
หก
หกอย่าง
ไม่นับน้ำกับข้าวเหนียว
เออ <laughs> ก็อันนี้มันก็จะเป็นออเดิร์ฟเมืองเนาะ
เอาเดินมาเดี๋ยวเขาเขายกให้กันเลยนี่
เออ ออเดิร์ฟเมืองก็จะมีน้ำพริกหนุ่ม
ดำเมือง
น้ำพริกอ่องนะคะ แล้วก็หมูยอ
หมูยอแหนมไส้อั่ว
แหนมไส้อั่วอะไรเงี้ย แล้วก็ผักไข่ต้ม แล้วก็
เราจะอดกิน
สั่งอันนี้เป็น
แล้วอันนี้มันคู่กับอันนี้ป่ะแคบหมูเนาะเออ
คู่คู่กับเมืองเมืองใช่ใช่อันนี้ก็จะเป็นผักเชียงดาทอดกรอบนะคะ เป็นยำอ่ะ เขาก็จะมีน้ำยำมาเหมือนแบบ
เออเป็นยำน้ำยำทอดอันนี้น่ากินเลยอะ
ยำถั่วพู
ยำยำยำผักทอดเนาะ
อันนี้ เออ
อะไรนะจิ้นส้มไข่
เป็นจิ้นส้ม หมกไข่
มันเหมือนเติมไข่ป่ะ
ใช่ แล้วก็น้ำพริกน้ำปู หน้าตาเหมือนแบบน้ำพริกหนุ่มอะแต่มันน่าจะใส่น้ำปูลงไป
เออ
แล้วก็มีอะไรอีกวะ <laughs> อ่อมเนื้อ
อ่อมเนื้อ
แต่อ่อมเนื้อที่นี่มันดูไม่ใช่เหมือนแกงอ่อมภาคอีสานอะมันดูเหมือนคั่วอะไรสักอย่างหนึ่งอะเออ
สีเหมือนฮังเลเลย
แต่เป็นเนื้อเพราะเราอยากกินเนื้อ
สีเหมือนฮังเลเนื้อเลยอะเออ
แล้วก็สุดท้ายก็เป็นข้าวซอยไก่
อันนี้คืออยากกินเฉยๆไม่มีอะไรข้าวซอยเดิมๆกินซ้ำไปกี่รอบแล้วก็ไม่รู้กินก็ยังกินอีก
เออข้าวซอยไก่ ใช่ แล้วเราสั่งน้ำมาด้วย
แก้วใหญ่อยู่นะ
ซึ่งเป็นชา ซึ่งน่ารักดี
แต่ก็ก็ราคาไม่น่าเกลียดเนาะถ้าเทียบกับพวกของ ต่องหรอเออเออแบบหมายถึงว่า
ร้านอาหาร แต่ราคาพอๆกับต่องนะ แต่เหมือนให้เยอะกว่า
แต่อันนี้ก็ราคาสูงกว่าต่องถ้านับแล้วนิดนึงนิดนึงประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์
นิดนึง นิดเดียวอ่ะ เหมือนออเดิร์ฟมันก็ร้อยห้าสิบเองอะหมายถึงว่าราคาก็ไม่ได้น่าเกลียด
แต่อันอื่นก็หลักสิบเนาะ
อันอื่นก็หลักสิบแบบกินส้มก็หกสิบห้าประมาณเนี้ย
เออแต่เราก็ แต่เราก็ไม่ได้สั่งของที่เป็นแบบพวก
เนื้อสัตว์เยอะๆใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยแหละ
เนื้อสัตว์แหละเออ
เราก็จะมาลองกินกันแล้วนะคะ เราขอกินน้ำพริกน้ำปูก่อน
ขอขอกินก่อนได้ไหมขออุ้ยอ๋อน้องหล่นแล้วว่าขอควักเลยได้ไหมเป็นไง
เพราะว่าอยากรู้มาก อืมเหมือนน้ำพริกหนุ่ม
เขาหล่นเหรอเขาตักเหรอ
เหมือนน้ำพริกหนุ่ม
หรอไหนขอชิมเลย
อืม น้ำพริกหนุ่ม
หรอแล้วมันแตกต่างไหม
ใส่น้ำปู
น้ำปูคืออะไรหืมแบบ
เผ็ด ปู น้ำปู
อืม
เผ็ดแต่อร่อย
รสจัดรสจัดจ้าน
สิ่งนี้คือยำนะคะ เราก็ขี้เกียจจะราดนะคะ เราก็จะจิ้ม
เมื่อกี้จิ้มแล้วผักมันหักเลยอ่ะ
ผักเชียงดา
อืม ดี
อืม น้ำยำอร่อย
ดีมาก ไม่ใสด้วย
อืม
กลมกล่อมครบรส
เป็นน้ำเปรี้ยวหวาน เค็มเออครบรสอะ
ครบรสอันนี้ครบรสจริง
หมูเยอะมาก
อืมเฮ้ยอันนี้คุ้มถึงว่าเขาอุตส่าห์แบบแนะนำเออ
แนะนำแนะนำ
อันนี้ดีจริง
อร่อยอร่อย
ทุกที่บางทีก็เจอแบบเหมือนปรุงไม่เสร็จอะเปรี้ยวโดดมั่งหวาน
หวาน
อย่างเดียวมั่ง
ชอบโดนหวานอะ
บางคนก็ใส่กะทิเหมือนแบบลืมว่าใส่ไปแล้วอะ
อืม
เทใส่กันจนแบบเออ
แปลกๆอ่ะ อืม คือร้านเนี่ย
อืม
อยู่แม่ริมเนาะ แล้วก็หันไปทางนี้มันก็จะเป็นทุ่งนาเดี๋ยวก็จะแพนให้ดูเนาะ อืม เหมือนที่จอดรถอะไรก็เยอะ
มีที่จอดรถสองที่เนาะเป็นข้างหน้า กับข้างในแต่ข้างในก็จะเหมือนจอดได้อยู่สี่ห้าคันเราเลยจอดไม่เรายังไม่ทันเห็นข้างในหรอกเราเห็น
อืม สี่ห้าคัน เราเห็นข้างนอกคนจอดเราเลยจอด
เราเลยจอดข้างนอกก่อนเออ
เพราะเขาติดป้ายไว้ว่าแบบให้จอดได้อะไรเงี้ย ก็ เหมือน บรรยากาศก็จะเป็นเรือนไม้หน่อยๆอะไรเงี้ย
อืม ก็มีสองชั้น ชั้นบนจะเป็นเหมือนนั่งพื้น
ใช่ เราอยู่ชั้นบนกันนะ
เราอยู่ชั้นบนก็คือแบบด
บรรยากาศดีคนน้อยวันีนี้
เงียบ
อืม แต่ว่าทางล่างก็เป็นโต๊ะธรรมดา
เออก็เป็นโต๊ะนั่งปกติ
ก็ร้านใหญ่อยู่นะ
จะกินอะไรอะน้ำพริกหนุ่มหมา
หลายโต๊ะ ใช่ อืม
อันนี้ก็จะเผ็ดน้อยกว่าไหมหรือว่า
ออก เออ มีความหวานพริกหน่อย อยากลองชิม
อืม
อร่อยอ่ะ เหมือนพริกเขาเยอะมั้ง
อืม
น้ำพริกไม่เหม็นเขียวอ่ะ
มันคือความใหม่ปะ
อืม ใหม่มันใหม่เหมือนตำใหม่
ลองอะไรต่อนู่นไหม
กินส้มนะคะ เราจะกินยังไงดี ให้เขาตัดไข่ให้ด้วยไหม
เออ มันคืออะไรอ่ะ
อืมส้ม มันน่าจะเป็นแหนมปะ
มันก็คือเหมือนแหนมปะ
เออ แต่เป็นหมก หมกไข่ มีกระเทียมด้วยนะแบบ
เขาจะค่อยๆกินกันเลยงงเออเอามาเลยขอบคุณครับ
เห็นกระเทียมเราก็อยากกินขาหมู ก็จะเป็นเหมือน
อืม
แหนมปะ
แหนมแหนมจ๋าเลยอ่ะ แต่ว่าเปรี้ยวดีอ่ะเปรี้ยวแบบเปรี้ยวอร่อยอ่ะ
อืม อืม
เปรี้ยวอร่อยอ่ะที่ไม่ใช่เปรี้ยวแบบค้างคืนแบบเหม็นๆซ่าๆเปียกๆอ่ะ
อร่อย อืมอืม
ใหม่มากเลยยังแบบนุ่มนุ่มหอมอยู่เลยอ่ะ
ใหม่มากเลย อาหารใหม่มาก สด
คือแบบเพิ่งนึ่งชัวร์
อืม จริงๆแหนมหมกไข่มันก็อร่อยนะ
ๆอืม อืมพอเหมือนมีไข่ยิ่งไข่แดงน้ำไข่แดงละมุนอย่างนั้นก็คือแบบจบเลยป่ะ
อืมมันจะมันๆหน่อยอะไรเงี้ย
อืม อืมก็อร่อยเลย
อืมอร่อย
วันนี้เราต้องยังไง เอาน้ำไหม เดี๋ยวจะชิมเนื้อก่อน
ชิมเนื้อก่อน อ่อมเนื้อ
ว้าว
หืม
หืม
อร่อย
เนื้อตุ๋นแบบเปื่อยๆเลยอ่ะ
เนื้ออร่อย เนื้ออร่อยมาก
นี่อร่อยกว่าพวกร้านก๋วยเตี๋ยวบางร้านอีกไหม <laughs> เชี่ยแบบว่า
อืมเนื้ออร่อยมาก
ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเลยอ่ะแต่ก็คือน้ำแกงเป็นแบบสไตล์สไตล์นี่เฉยๆอ่ะ
อืม เป็นอ่อมเป็นเหมือนต้มแซ่บอะ แต่ว่าก็ไม่ได้กลิ่นเป็นอ่อมแบบอีสานนะ
แต่เหมือน เพราะว่าความเนื้อมันกบอ่ะเหมือน
เหมือนก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เออสีสีมันเป็นเหมือนน้ำเนื้อแบบ
ใส่เส้นไปใส่
น้ำเนื้ออะ
อืม ดี
คือถ้าใครที่เคยทำแบบต้มเนื้อที่แบบเหมือนเละๆหน่อยอ่ะ
อืม
กลิ่นเหมือนแบบพวกซุปเนื้ออย่างนั้นเลยอ่ะอืม
อืมอืมเหมือนซุปเนื้ออิสลามอ่ะ
เออ
อร่อยมากเลยอ่ะ
นี่โคตรฟินอ่ะ เรายังไม่ได้กินอันนี้อ่ะเราเหลืออะไรเรากินอันนี้กับข้าวซอยอ่ะ
น้ำพริกอ่อง
ชิม
เรากินแบบไม่เป็นลำดับเราอยากจะกินแล้วก็กิน
อืม
อืม
อันนี้รสชาติไม่คุ้นเคยเลยอ่ะ
น้ำพริกอ่องอะนะ
หมายถึงว่าที่กินจะรู้สึกว่าเป็นไม่เป็นแบบเนี้ยพี่อาร์ตลองกินดู มันใสเหรอ ใช้คำว่าใสไหม
ไม่หรอกที่ร้านติดหวาน
เหมือนมัน อ๋อเหรอ
อืม
อันนี้คือมันจืดอ่อนกว่าเฉยๆใช่ไหมนี่คือปกติเลยใช่ป่ะเออเขาก็เลยว่าเหมือนแบบทุกทีเขากินเขาก็เลยบอกไม่ถูก
อันนี้คือปกติอืม อืม มันจะหวานกว่านี้หน่อยปะ
อืม
อันนี้มันจะดูเป็นมะเขือเทศ
เป็นมีแต่รสมะเขือเทศจ๋าเลยอะมะเขือเทศกับเออ
อืมแล้วก็เค็ม เอาความเค็ม
ถ้าพูดงั้นก็คงใช่เขาคงกินหวานกว่านี้เฉย
อืม ปกติภาคกลางก็อาจจะหวานกว่านี้หน่อย
ๆแต่อันนี้ก็คือกินถ้าเป็นรสนี้ก็คือกินเปลือง พอควักมาแป๊บก็คือแบบ
อร่อยอ่ะอร่อยอ่ะ
รสชาติกำลังดีถ้าถ้านับแล้วแต่คืออย่างผมชอบหวานเฉยๆก็ไม่แต่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับมันถ้าพูดถึง
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่แล้วคืออร่อยในแบบของเขาอะไรเงี้ย
อืม มีข้าวซอยดีกว่า เราต้องชิมยังไง อือหือ
อืมคืออะไร
หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
อ๋อเหรอทำไมข้าวซอยมันหวาน
เนี่ยชิมเลย หรือเขายังไม่ได้คลุก
เขาจะกินน้ำพริกหมดแล้ว เออที่รักคลุกก่อนไหม
หรอหรือเขาต้องยังไม่ได้ปรุงแหละก็รู้ว่ายังไม่ได้ปรุงอ่ะ แต่ตอนร้านนั้นที่เราไม่ได้ปรุงมันยังอร่อย อ๋อไม่หวานแล้วเมื่อกี้แม่งใส่น้ำตาลมากองอยู่ตรงนี้ป่ะวะ
อืม อืมไม่หวานแล้ว
ไม่หวานแหละแต่ว่าอร่อยเข้มข้น
แต่ก็ เออแต่ว่ากะทิเยอะนะ
กะทิเยอะใช่ไหมอ๋อเออใช่ใช่เครื่องแกง
รู้ รู้สึกว่ากะทิเยอะ
อ่อนไปหน่อยนะ ถ้าเทียบแล้วอันนู้นอร่อยกว่าเนาะ
สวนสินป่ะ
เออ
เราอาจจะชอบรสสวนสินกว่า
ใช่ใช่ใช่เราจะบอกว่าอันนี้ไม่ดีก็ไม่ได้นะ
อืม
คือมันก็มีคนที่ชอบ กะทิแหละถูกไหมแบบ
อืม
เข้มน้อยหน่อยเพราะบางทีเขาอาจจะสู้ความเข้มไม่ไหว
เน้นกะทิ ใช่
ถ้านับแล้วอันนี้ก็คือจะ
จะเบา
จะเบากว่าหน่อย
แต่ก็ยังอร่อยกว่าภาคกลาง
แต่ก็
ทำไมวะ
ก็ถูก
ไม่เข้าใจ
อร่อยกว่าภาคกลางเยอะเลยอ่ะ ไม่รู้อ่ะเครื่องแกงสูตรมันมาไม่เหมือนกันเปล่า
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะ เขาขาดอะไรไปวะ
เคยไม่เลย
อืม
ดี ก็จะเป็นเส้นแบนเหมือนกัน
อืม
เหมือนกัน แต่ถ้าเทียบราคาแล้วอันนู้นก็อาจจะชนะปะ
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
จำไม่ได้ว่าเจ็ดสิบปะ
อันเนี้ยเจ็ดสิบประมาณเนาะ
อืม แต่เป็นไก่ไง
อืม
แต่อันนั้นเป็นเนื้อนะ
อันนั้นเป็นเนื้อประมาณเจ็ดสิบ
อืม
เขาคือกินไม่หยุดเลยค่ะ
ก็คือดีดีหมด
อืม
ถ้านับแล้ว
ราคาก็โอเค
ราคาก็โอเค ก็เดี๋ยวเราถ่ายบิลให้ดูอีกทีเนาะว่าราคาเท่าไหร่
ใช่ ก็มาลองกันได้นะคะ อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่
ไม่ไกลเออ
แล้วเดี๋ยวจะปัก
ติดกับนับถ้านับคือติดกับถนนใหญ่เลยเนาะหมายถึงว่าหลบเข้ามาหน่อย
อืม ใช่
ที่จอดดีสะดวก
ก็เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้นะคะว่าร้านอยู่ตรงไหน ก็มาลองชิมกันได้นะ ถ้าคนมาเชียงใหม่
บ๊ายบาย